ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเศร้าสลดที่ย่านอิแทวอนนะครับทำให้ทางเกาหลีใต้นะครับนายกรัฐมนตรีของเขาออกมาเตือนผู้ใช้โซเชียลมีเดียนะครับว่าให้ระมัดระวังการโพสต์ข้อความที่เป็นการต่อว่าหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้เสียชีวิตนะครับในทางเสียหายรวมทั้งระมัดระวังเรื่องการเผยแพร่ fake news แล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ฮันด็อกซูก็ขอให้ประชาชนหยุดโพสต์ข้อความที่สร้างความเกลียดชังหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ล้มทับกันในย่านอิแทวอนเพราะว่าในขณะนี้นะครับโซเชียลมีเดียของเกาหลีใต้มีการโพสต์ข้อความแง่ลบในเชิงต่อว่าผู้เสียชีวิตที่ออกไปเที่ยวกลางคืนซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเพราะว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตและเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่ข้อมูลปลอม Fake News นะคะ มีการแชร์ภาพศพ แล้วก็คลิปวิดีโอ ภาพการล้มทับกันเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้ก็เลยขอให้คนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่มีพฤติกรรมแบบนี้หยุดการโพสต์ข้อความที่สร้างความเกลียดชัง แล้วก็การแชร์คลิปวิดีโอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ฮันด็อกซูค่ะ ยังขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ในการรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ในส่วนของการพิสูจน์ตัวตนผู้เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับขณะนี้ทางการเกาหลีใต้บอกว่ายังเหลือผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวที่ยังพิสูจน์ตัวตนไม่ได้ขณะที่รัฐบาลก็เตรียมจัดพิธีศพให้กับผู้เสียชีวิตทุกคนทั้งชาวเกาหลีใต้และก็ชาวต่างชาติพร้อมให้การสนับสนุนครอบครัวผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุดนอกจากนี้ทางการของกรุงโซลก็จะทบทวนนโยบายและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
อืมซึ่งก็มีคนไทยที่ไปเที่ยวแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยนะคะ อันนี้ทางสถานทูตไทยในเกาหลีใต้ก็แจ้งข่าวมา เพราะฉะนั้นแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นค่ะ ก็ทั่วโลกนะตอนนี้คือกลับมาจัดเทศกาลกันแล้ว จริงๆเมืองไทยเนี่ยอย่างวันนี้วันฮาโลวีนเนี่ยก็มีการจัดงานปาร์ตี้ฮาโลวีนอยู่หลายที่อย่างเช่นถนนข้าวสารเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าถนนข้าวสารบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างแล้วเขาก็จัดกันทุกปี เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าพอเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกาหลีใต้เนี่ยคงจะมีการ เข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยกันมากขึ้น รวมถึงเทศกาลอื่นๆด้วยนะคะ ก็ต้องคอยตรวจตาคือเราก็ไม่อยากที่จะให้แบบเกิดเหตุการณ์นี้ในบ้านเราเช่นเดียวกัน
ครับ อย่างวันลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงแล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังมากเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามีการไปรวมตัวกันของนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทย่
อืม ใช
ในจุดที่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำซึ่งถ้าหากว่าจุดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างโป๊ะหรือว่าท่าเรือต่างๆถ้าไม่สามารถที่จะรองรับคนจำนวนมากได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้ทางการนะครับแล้วก็คนที่ดูแลสถานที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ อืมใช่